สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายป่านอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ มาชมเจ้า Highlander สามจุดศูนย์ เอ็ม นะคะ วันนี้ป่านพามาชมนะคะว่าตัวนี้มีอะไรเปลี่ยนไปจากตัวเก่าบ้าง มาดูในส่วนของหน้าหน้านะคะ ไฟหน้ามีการดีไซน์แบบใหม่นะคะ ไฟ daylight จะย้ายจากข้างล่างมาอยู่ข้างบนนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวก็จะมาอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ กระจังหน้ามีการดีไซน์แบบใหม่นะคะทำให้ดูเต็มยิ่งขึ้น ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ มีการดีไซน์แบบใหม่เพื่อให้รับกับกระจังหน้า เพื่อช่วยในเรื่องของการลู่ลมมากยิ่งขึ้น ไฟตัดหมอกและ ช่องไฟตัดหมอกนะคะ มีการดีไซน์แบบใหม่เเพิ่มรูลมเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของ Aerodynamic ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะยังคงเป็นขอบ สิบแปด เช่นเดิมนะคะ แต่มีการดีไซน์แบบใหม่ทำให้ดูหล่อแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ว่ามีการดีไซน์ใหม่ตรงไหนบ้าง อันดับแรกเลยก็จะเป็นฝาท้ายที่มีการดีไซน์แบบใหม่ ถัดมาจะเป็นในส่วนของไฟนะคะ ไฟตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟถอย ตรงนี้จะเป็นไฟเบรกในส่วนของด้านขอบตรงนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ การดีไซน์ด้านในนะคะ อันดับแรกเลยจะเป็นประตูมีการดีไซน์เพิ่มลวดลายด้านตรงนี้นะคะให้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ของหน้าจอ เอ็ม ดี หรือหน้าจอการแสดงผลการขับขี่นะคะ มีการดีไซน์แบบใหม่ทำให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็มีความสวยงามมากขึ้น หน้าจอตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมีขนาด เจ็ด นิ้ว แล้วก็มีการบอกตำแหน่งเกียร์ที่ชัดเจนมากกว่าเดิม เดี๋ยวลองดูกันนะคะ พวงมาลัยนะคะก็จะมีการใส่ตัว paddle shift มาให้แล้วเรียบร้อยทำให้สะดวกในการขับขี่เวลาเร่งแซงหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของหน้าจอ display ตัวนี้นะคะ ยังคงมีขนาด เก้า นิ้วเช่นเดิม แต่มีการปรับดีไซน์ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นเพื่อรองรับระบบ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto โดยใช้โดยไม่ต้องเสียบสาย หน้าจอตัวนี้นะคะ มีการเพิ่มปุ่มเปิดปิดระบบ เอ ดี เอ เS เพียงเข้ามากดตรงนี้เราก็สามารถเปิดปิดได้โดยสะดวกไม่ต้องเข้ามาเปิดปิดในที่พวงมาลัยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกดูตรงนี้ได้เลย ว่าเราเปิดหรือปิดอันไหนอยู่ มันก็สะดวกมากยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของด้านล่างนะคะ แอร์ยังคงเหมือนเดิม ก็ปรับแยกซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้เหมือนเดิมนะคะ ที่เปลี่ยนไปก็คือจะเป็นช่อง ยู เอส บี ด้านล่างนะคะ เราเปลี่ยนมาเป็น Type C เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อรองรับกับระบบโทรศัพท์รุ่นใหม่ทำให้ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ชาร์จไวยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยนเหมือนกัน ของเบาะนะคะ เบาะจะมีการดีไซน์แบบใหม่เพิ่มการบุรูของหนัง ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเจ้า Highlander ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ ประตูนะคะ สามจุดศูนย์ ราคาน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ยังไงป่านขอฝาก ให้ติดตามเพจด้านล่างนะคะ แล้วก็ฝากดูด้วยว่าคลิปหน้าป่านจะพาไปรีวิวรถคันไหนอีก ขอบคุณค่ะ